สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาลองทดสอบ Power Amp สี่ Channel ของบริษัท ฮ็อตล็อค นะครับ อ่า จะใช้เป็นสี่คูณสี่นะครับ ตู้ลำโพงครับ ข้างใน สอง ใบ ข้างนอกกลางแหลม สอง ใบนะครับ เบส สี่ ใบนะครับ อ่า ฝั่งนี้นะครับ จะเป็น Channel เบสหมดเลย ฝั่งนี้จะเป็นของกลางแหลมนะครับ A กับ B นะครับผม อ่า ฝั่งนู้นจะเป็นของเบสนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ
กัญชา อยากเมาสุรา อยาก วันมันยังเหมือนนี้โอ้ความจริงใจที่คิดจึง
ครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสนใจโทรมาหรือทักมานะครับ อ่า มีของพร้อมส่งครับ สวัสดีครับ